เจมาเจมาเจมา เจมาเจมาเจมา ตายหมดเลยแบบเจ๊เก่งเลย เออทิ้งทิ้งทิ้งมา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  เพื่อนเข้าพร้อมกัน เย็ดแม่ว่าจะเย็ดทำอะไรตรงนี้ได้ป่าวะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพอพอพอ
หาพ่อมึง หาแม่มึง ปัก
User joined your channel.
มาละ พี่น็อป
User joined your channel.
เออแป๊บนึง
เป็นไรอะ
พี่เล่นใน S2 อยู่เตอร์แป๊บนึง
เป็นไรกูมีเอฟเฟกต์ด้วย
เสือกเสือก
เออ
หยอกหยอกหยอก
แป๊บนึงแป๊บนึงเล่น SS2 อยู่
โอเคโอเค
กูได้เซตอะไรมาไม่รู้น่ะยิงโคตรมันเลย โอ้ยกระตุก เตอร์พี่เล่นใน S2 พี่กระตุกอ่ะ
ฮะ
ยิง
พร้อม4-5 หมื่นเล่น MS2 กระตุก
เออ
เจริญเจริญเด้อ
คอมเล่นเอฟเฟกต์อย่างลื่นไอ้เหี้ย โห แม่งถมกูมาโคตรเยอะเลย
วัดได้เปล่า
ไอ้เหี้ยบ้างตี้กูยิงมั่วหมดแล้ว โอ้กระตุกอะไรวะ frame rate วิ่งแค่120อะเตอร์ เอ้าเพื่อนมึงกำบังทำไมวะ โห กูเล่นในได้สองกระตุก งงปะ
พี่เลิกบ่นแล้วพี่ก็มานี้ดิโอ้ย
เล่น ที่เล่นอยู่แป๊บนึง ตึงเปียะแอนเกียเกีย
ดังบัวบะเบ๊ะ
ฟุกโหลดเอเปกมาแล้วเหรอ
ไปเล่นมาแล้วเล่นโคตรยากเลย ไปลองเล่นมาแล้วเล่นโคตรยาก
เออ
เล่นตาเดียวเอง
ฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็เล่นเป็น
เตอร์
เล่นกะโหลกเตอร์เล่นกะโหลก
ไอเตอร์ตึงเปี้ยเลย
มึงกะโหลก นรก
กูฝึกกูเล่นเก่งกว่ามึงอะกูว่า
เนี่ยดาวน์โหลด 27 เมก โหลดแล้ว เนี่ยอัพโหลด 10 เมกแล้วเมื่อวานกูโหลด 66 2 เมก
โอเค 47ยิงหัวแม่งกระจายไปดิ
ปอซีเหรอ
เออ
อ้าวเหี้ย โหกูโดนถมโคตรเยอะเลย โทรศัพท์แม่งก็ขยันล่วง
ขอบคุณนะครับ
โอ้ย จะบังกูทำไมวะ เตอร์มันถมพี่เต็มเลยว่ะ กูได้เซตอะไรไม่รู้ไอ้ฟุก เซตสีฟ้า
300เปล่าเป็นรูปเลย
รูปมังกร สีฟ้าฟ้าใช่เหรอ
300 สามเออดิดดิ
ติ๊กบัว
ดิดดิดิดดิ ไปขายด้วยอ่ะ
ก็ดีดีโอ้ย
ขายได้ประมาณ50อ่ะ ถ้า300จริงนะ ถ้า300จริงขายได้ประมาณ50
อ๋อเออมันบอกก็300โดนโถม
มึงเอามาได้ไง
กูยิงได้มา
พี่รอนานละ
มันไม่ดิดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกูก็ไม่รู้ว่าเซตอะไรกูก็เล่นอยู่เนี้ย
มึงแตกอ่ะ
ไม่แตกกูยังไม่แตก
ดิดดิดิด
ก็ดี
หาเวลาดิด
ดิดไม่ได้กูอยู่บ้านตู้เย็นอ่ะแม่งถมอ่ะ แม่งถมมาเป็นร้อยไอ้เหี้ย
พุ่มบักไงพุ่มบัก พุ่มนอนอ่ะพุ่มนอนอ่ะพุ่มนอนข้างฝั่งอู่อ่ะ นอนอยู่ในพุ่มนั้นอ่ะ นอนดีๆอ่ะ
เออ
หันขาเอาทางซ้ายอ่ะ
หนึ่ง กูจะ40 คิวอะ
เร็วๆอย่าเล่นเอฟเฟกต์แล้วเร็ว
โห โดนผมเต็มเลยเฮีย
เฮ้ยเมื่อวานกูไปเล่นครั้งแรกกับเพื่อนกูมันบอกว่ากูเสมอไป
เล่นอะไร
เอเปกอ่ะ
เหรอ
กู
อะไรเสมอ
ยิงไป7 ตัวลงครั้งแรกอ่ะ โง่วะเอาไม่โม้ ลงครั้งแรกกูยิงไป7 ตัว
มันแอคเว้ย
ว่าลูกซองยิงเอ้าว่าลูกซองไอ้นั่นอ่ะลูกซองที่มันเป็นเหมือนเอเออ่ะ
โอ้
ซองกลอ่ะ
เหี้ย
ซองกลอ่ะเอ้าถ้าไม่โม้อ่ะ
ทำไมยัง
โหกูกระตุก
เจ็ดคิวเล่นตัวอะไร
ตัวเนี่ยตัวนินจาผู้หญิงอ่ะ
ตัวพี่นพเปล่า
โห
ไม่ได้ ไม่รักก็อย่าทำให้
ตัวนินจาผู้หญิงอ่ะ เข้าไปช่วยไม่ได้นะเว้ยนกกูลบไปแล้ว
เออ โหกูกระตุก
หาที่ดิสเลย
เย็ดแม่ 300 กูอย่างก๊อตเลย
42 คิวอะ
เออไม่เป็นไรหรอกแค่คิว
เหี้ย 300เลย
กูได้ไฮไลท์อ่ะเดี๋ยวกูตัดคลิปลงกลุ่มแม่ง
เอ๊ะเจ๊ได้ไฮไลท์ดี
42 คิว
เอ๊ะ
เย้ใช่เหรอ
2 คิวยิง300 แตกด้วย
เออเดี๋ยวกูไอ้นี่ให้ดู
100แตกด้วยนะ
มึงจะตัดคลิปเลย
พวกเรามืออัดเล่นแบบเต็มจอแล้วทำไมภาพมันไม่ค้างวะ
ไม่ค้างแต่ว่าโคตรกระตุกเลย
อัดนานไป ก็เลยกระตุก
ไม่ที่กูเล่นได้สองก็กูกระตุก เพื่อนเดี๋ยวเซตคืนนะเดี๋ยวกูดีละ
เล่นโอ
โอเค
แต่ว่ากูขอเล่นก่อนแม่งมันว่ะ
ได้
เซตอะไรวะ
เซตไอ้ 300
มาดีตัวลงมากูแตก
แตก2เซตเลยเหรอ
เออเอ้ยได้เซตนึง
มา
ให้มันใส่เหรอ
เออมันใส่แล้วเพื่อนไอ้นี่มันใส่แล้วคราวนี้มันแตกกูเก็บได้ กูก็เลยเล่นยาวเลย
เออไม่ต้องคืนมาหรอกเตรียมเลย
คืน คนดี ถ้าเกิดไม่ตกอะกูเล่นได้มากกว่านี้ โอ้กูโดนโถมอะ
เออกูตายไม่พักเลยสัตว์เอ้ย
อ๋อคนที่ตีกับมึงมันแตกเหรอ
เออ
ว่ามึงยิงได้ ถึกว่า300
ได้อยู่ ไอ้เหี้ยกูกระตุก กูเล่นในสองกูกระตุกอ่ะกูไม่รู้เป็นเพราะอะไร เล่นบ้านตู้เย็นโคตรก๊อตเลยเหี้ย เย็บเป็ด กูกระตุก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลตีเลขสองอ่ะตีเลขสองอ่ะตีเลขสองอ่ะตีเลขสองอยู่เลขสอง ฮัลโหลฮัลโหลตีเลขสองอ่ะตีเลขสองอ่ะ
โอ้โห มันของกูมันกระตุกกว่า frame rate แม่งวิ่ง80 90กูเพิ่งรู้แต่ว่ามันคือ300
ร้อยดิก๊อตสี่อะ
มั้งน่าจะใช่ ติ๊กบูอ่ะ โอ้ปืนแม่งโคตรดี
นะ
ปืนแม่งโคตรดี เจ็ดเค กูเล่นจนกว่ากูจะแตกอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกู
แป๊บนึงอะ
เราไม่มีใครเล่นด้วย
แป๊บนึงเดี๋ยวไปเล่นเอเปกก่อนแป๊บนึง กูกำลังมันว่ะ
เล่นกันอะไร เดี๋ยวเรา
โอ้คนแม่งเยอะจัด ใครเปิดเพลงอะวะ
เจอแบบ
ไม่คนในเกม แป๊บนึงนะเตอร์
นะ
โอ้ยเท่ เฮ้ย
โอ๊ย
เจ็ดเคเพื่อนตายอีก กูว่าใกล้ถึงวาระแล้วล่ะ
โอ้ยฮัลโหลออกนอกนี้ทำไมฮัลโหล
ใกล้ถึงวาระสุดท้ายกูแล้วล่ะ โอ้ยกูกระตุก
เฮ้ย
ที่ปืน300นี่มันอยู่ตรงไหนวะ ใครรู้จุดปะ
ตู้เย็น
บ้านตู้เย็นพี่
ที่เดียวไหน
บ้านตู้เย็นบ้านตู้เย็น
แต่เฮ้ยยิงครับยิงมั่วซั่วเลยมึง
มันโถมกูละ โอ้ เฮ้ยเด็กสอง
เองฮัลโหลเองเองไม่เอง
กูยิง60กว่าคิวแล้วอ่ะ
เราพูดแบบไหนกัน
ไอ้ฟุกเกินปะ
300กูนะมันรู้ป่ะนะมันพวกกูหมดเลย
ไป
กูยิง60กว่าคิวแล้วอ่ะ
ต้องฝึกซ้อมก่อนวะกูเปลี่ยนรหัส
เออ
มันคือตก คือตกว่าหรือว่าไง ที่ของยิงตกเหรอ300อ่ะ
ตกสองเซตรถไง
เออ เขาว่าตู้เย็นนะ
เพื่อนเราแป๊บนะบอกเพื่อนเรา
โอ้หูฟังกูเป็นไรวะ โอ้ โอ้ หูฟังกู